สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FoodTravelTV นะคะ ในวันนี้เล็กจะพาคุณผู้ชมมาทำเมนูของขนมไทยค่ะ เป็นฟักทองแกงบวดนั่นเองนะคะ อีกหนึ่งเมนูที่ทำทานเองได้ที่บ้านนะคะ เพราะว่าส่วนผสมเนี่ยนะคะ มีไม่ยากแล้วก็คุณผู้ชมก็สามารถทำได้ง่ายๆค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ไปดูส่วนผสมกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง สำหรับส่วนผสมในเมนูนี้นะคะ มีน้ำเปล่านะคะ ตามด้วยฟักทองแก่จัดค่ะ ใบเตยหอมนะคะ กะทิ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย เกลือป่น และปูนแดงค่ะ เริ่มแรกนะคะ เตรียมน้ำเปล่านะคะ และตามด้วยปูนแดงนะคะ นำปูนแดงละลายลงไปในน้ำเปล่าค่ะ คนนะคะ จนกว่าปูนแดงจะละลายจนหมดนะคะ สำหรับปูนแดงนะคะ คุณผู้ชมก็หาซื้อได้ที่ตลาดสดเท่านั้นนะคะ จะอยู่ในถ้าร้านไหนเนี่ยที่เขาขายหมากพลูนะคะ ร้านนั้นจะต้องมีปูนแดงนะคะ อันนี้ก็เป็นของคู่กันทีเดียว สำหรับเมนูของฟักทองแกงบวดนะคะ อาจจะดูว่าเป็นเมนูง่ายๆนะคะ แต่ว่าในเมนูนี้เนี่ยก็จะมีเคล็ดลับและเทคนิคต่างๆนะคะ ที่จะมาบอกคุณผู้ชมในวันนี้ด้วยนะคะ ติดตามชมไปเรื่อยๆจนจบนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็คนนะคะ จนน้ำและปูนแดงผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ จะได้ออกมาเป็นน้ำสีชมพูแบบนี้ แต่เรายังใช้ไม่ได้นะคะ จะต้องพักน้ำปูนแดงตรงนี้นะคะ ให้ใสซะก่อน เราถึงจะเรียกได้ว่าเป็นน้ำปูนใสนั่นเองนะคะ นั่นก็คือการพักให้ปูนแดงเนี่ยตกตะกอนซะก่อนค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ จากนี้ก็มาเตรียมในส่วนของฟักทองนั่นเองนะคะ สำหรับฟักทองนะคะ จะต้องใช้ฟักทองที่มีเนื้อแก่จัดเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นเวลาที่มาทำขนมในเมนูนี้ก็จะทำให้ฟักทองเละนะคะ รวมถึงฟักทองที่ยังอ่อนอยู่มีเนื้อที่จืดนะคะ จะไม่มีรสชาติหวานมันแบบฟักทองแก่ค่ะ เราก็จะต้องควักไส้ทิ้งนะคะ แล้วก็ใช้ช้อนนะคะ คว้านใยขาวๆตรงนี้ออกด้วยนะคะ สังเกตง่ายๆนะคะว่าฟักทองเนี่ยแก่จัดหรือยังนะคะ ก็คือฟักทองเนี่ยเวลาที่คุณผู้ชมซื้อมาเนี่ยลูกลูกเขาจะเป็นแบบลูกใหญ่มากทีเดียวเลยนะคะ เวลาที่เราไปซื้อที่ตลาดก็ขอแบ่งแบบนั้นมานะคะ ชิ้นก็ประมาณนี้วันนี้เราใช้ที่หกร้อยกรัมนะคะ นี่ก็รับประกันได้ว่าฟักทองของเราเนี่ยเนื้อแก่จัดแน่นอนจะทำให้ได้ขนมที่ออกมามีรสชาติหวานมันค่ะ ทีนี้เราจะต้องปอกเปลือกด้วยนะคะ เพราะเปลือกของฟักทองเนี่ยค่อนข้างแข็งนะคะ รับประทานไม่อร่อย เพราะฉะนั้นก็เฉือนเปลือกเขาออกด้วยนะคะ คุณผู้ชมไม่ต้องเฉือนจน เปลือกเนี่ยนะคะ ยังเหลือเศษเล็กเศษน้อยแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าก็จะทำให้สีสันสวยด้วยนะคะ ปอกแค่ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอค่ะสำหรับเปลือกทั้งหมด ตอนนี้นะคะ เล็กก็ปอกเปลือกฟักทองเสร็จแล้วนะคะ คุณผู้ชมจะยังเห็นว่ายังมีเปลือกอยู่บ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบที่เล็กอยากได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็จะต้องนำมาหั่นอีกทีนะคะ หั่นครึ่งค่ะ แล้วก็ หั่นให้มีความหนานะคะ หนึ่งเซน ก็จะออกมาเป็นชิ้นฟักทองนะคะ ขนาด หนึ่ง เซน แล้วก็ความยาวนะคะ อยู่ที่ สอง นิ้วนะคะ ก็เป็นขนาดที่กำลังรับประทานได้พอดีคำเลยค่ะ นี่ก็พักไว้ด้านข้างแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ หลังจากที่เราหั่นฟักทองเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ทีนี้น้ำปูนใสของเราตอนนี้นะคะ ก็เริ่มใสดีแล้ว เราก็ ตักขึ้นมานะคะ ระวังนะคะ อย่าให้ ตะกอนของปูนแดงนะคะ ติดขึ้นมาด้วยนะคะ เราต้องการแต่น้ำปูนใสแบบนี้เท่านั้นนะคะ ตักแช่ลงในฟักทองนะคะ เคล็ดลับของเมนูนี้นะคะ ก็จะทำให้ฟักทองเนี่ยเนื้อด้านนอกนะคะ เขาเซ็ตตัวได้ดีเวลาที่นำไปต้มจะได้ไม่เละด้วยนะ รวมถึงเนื้อเนื้อฟักทองด้านนอกก็จะกรอบด้วยค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราจะต้องแช่ฟักทองนะคะ กับน้ำปูนแดงตรงนี้นะคะ ครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อที่ให้ฟักทองเนี่ยได้เซ็ตตัวก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะ ครบ สามสิบ นาทีนะคะ ที่เราแช่ฟักทองกับน้ำปูนใสแล้วนะคะ ทีนี้คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ นำไปล้างน้ำให้สะอาดหนึ่งรอบนะคะ ก็จะได้ฟักทองออกมาแบบนี้ค่ะ ทีนี้ก็เปิดแก๊สเลยนะคะ แล้วก็เทกะทินะคะ ลงไปในหม้อ เทไว้สักครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วย ขมวดใบเตยนะคะ ลงไป ใบเตยนะคะ จะทำให้ขนมไทยเมนูนี้นะคะ หอมมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ และเกลือป่นนะคะ ทีนี้ก็เติมฟักทองลงไปเลยค่ะ สำหรับนะคะน้ำตาลทรายเนี่ยที่เราใส่ลงไปด้วยนะคะก็เพื่อให้เมนูนี้น้ำกะทิออกมาไม่สีเข้มจนเกินไปนะคะถ้าคุณผู้ชมใช้แค่น้ำตาลปี๊บอย่างเดียวเนี่ยเราก็จะได้น้ำกะทิที่มีสีค่อนข้างเข้มค่ะหรือว่าถ้าเราใช้แค่น้ำตาลทรายนะคะกะทิก็จะไม่หอมนะคะเพราะว่าเราจะได้ความหอมหวานเนี่ยมาจากน้ำตาลปี๊บนั่นเองค่ะ ทีนี้เราเติมฟักทองลงไปจนหมดเลยนะคะแล้วก็ กดให้จมเล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวตั้งไฟให้เดือดนะคะพอเดือดดีแล้วก็หรี่ไฟลงอ่อนเลยนะคะปิดฝาต้มทิ้งไว้ด้วยไฟอ่อนๆนะคะคือกะทิห้ามเดือดนะคะไม่งั้นเดี๋ยวกะทิแตกมันต้มทิ้งไว้อีกครึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากที่เราต้มนะคะฟักทองจนครบสามสิบนาทีแล้วนะคะตอนนี้ฟักทองของเราก็เริ่มที่จะสุกแล้วนะคะข้อสังเกตนะคะก็คือสีเขาจะเข้มขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ระวังนะคะอย่าต้มให้สุกจนเกินไปไม่งั้นฟักทองจะเละได้ค่ะทีนี้เราจะเติมกะทิส่วนที่เหลือนะคะ ทีนี้ก็เปิดไฟแรงนะคะพอกะทิเดือดก็ปิดไฟแล้วก็ยกเสิร์ฟได้เลยค่ะทีนี้คุณผู้ชมนะคะระหว่างที่ต้มกะทิสามสิบนาทีแรกนะคะหมั่นมาเปิดดูด้วยนะคะห้ามกะทิเดือดเด็ดขาดเลยนะคะไม่งั้นจะทำให้กะทิแตกมันได้นะคะซึ่งเราไม่ต้องการสำหรับในการทำขนมไทยนะคะก็คือการห้ามให้กะทิแตกมันนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะกะทิเดือดแล้วนะคะทีนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ นอกเหนือจากฟักทองแกงบวดนะคะคุณผู้ชมก็ยังสามารถติดตามเมนูอื่นๆได้นะคะรวมถึงขนมไทยนะคะเราก็จะทำให้ดูหลากหลายเมนูเลยนะคะนอกเหนือจากฟักทองแกงบวดนะคะ และอัตราส่วนนะคะก็สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ที่ food travel dot tv ค่ะโอเคตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมเสิร์ฟแล้วกับฟักทองแกงบวดนะคะเมนูขนมไทยๆแบบนี้ค่ะวันนี้ลาไปก่อนกับคนตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot tv ค่ะ